สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเย็นครับ เอามือนี้มาใส่บ่วงครับผม ใส่บ่วง รู้สึกว่าจะมีหนูเจาะหากินหญ้า ขามทางขามกันแท้ครับอยู่สายตีนน้ำนี่แหละครับ ครับอยู่ประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดแรงที่มาเขามายามนะครับ เขามายามเดี๋ยวเอาตอกมาสั่นน้ำพี่น้องเขาเถื่อ ไอ้ มันแลนตำบ่วงตำหยังก็ยี ฟุกเลยครับบัดนี้ อันนี้ครับหมายเป็นหมายป้าหญ้า ไหวนะครับ พอดีมาพ่อไปก็ เลยมาใส่ครับวันนี้ว่างๆ อ่ะจังได้กะมืออื่นเสา หรือมาแรกผมมีไทยกันรอบหนึ่งนะครับมาแรกไทยรอบหนึ่งอื่นเสาไทยรอบหนึ่ง จังได้กะ รอติดตามกัน เดี๋ยวนี้ครับผมอ่ะขอบคุณครับต่อไป สวัสดีครับผมสวัสดี ตอนกลางคืนครับ มาเลาะยางบ่วงครับพี่น้อง ภาพบนิ่งกะขออภัยนะครับเพราะว่า ผมมากล่องติดปืนมา ขากล่องติดปืนมาครับพอได้เอา ขากล่องกันสั่นมา เลยมาสั่นต่อน้ำครับมือนี้ ยางบ่วงซะก่อน ม่วงมาถือครับ ดิ้นแล้วพี่น้องดิ้นแล้วเอา ไม่สามตัวเลี้ยงเลยครับพี่น้อง สามตัวเลี้ยงเลยเพี่ย หนึ่งสอง หนึ่งนี่ สองคนครับ สามอยู่นี่ โอ้โห เอา เสียงทั้งหมดหรือไม่วะเนี่ยเอาพี่น้อง ผมเก็บก่อนนะครับผมขออนุญาตเก็บก่อนเด้อ เรียบร้อยแล้วครับ สามตัวแล้วครับ ตามนี้แล้วพี่น้อง ลักสั้นอีกแล้วลักสั้นอีกแล้วเอา เรียบร้อยอีกครับ เรียบร้อยอีกหนึ่งตัว ได้อย่างงี้ โอ้ประเดี๋ยวขากล่องมันนะพี่น้อง ไป นุ่งไหล อยู่ในสั้นต่อบ่เลยพี่น้องปะนี้ ผมขออนุญาตเก็บก่อนครับปะนี้ แต้มซีแล้วครับ ซีแต้มแล้วครับพี่น้อง ซีแต้มแล้วไปกันต่อครับมัน กล่องบนนี้นะครับโอ้อันนี้ก็หลุดนะ ก็ต่ำเนี่ยก็หลุดทั้งสี่ อันนี้ หนูหน่อยป่ะ เดี๋ยวผมจะมาตั้งไม้นะครับเด้อ เดี๋ยวพยายามก่อนเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว นี่ครับ อุ้ยลูกหนู ลูกหนูครับ เอาอันนี้ก่อนลูกหนู เดี๋ยวอันไหนลั่นผมจะค่อยดิ มาไล่ใส่ไม้นะครับ นี่พอลั่นเลยครับผมท่านเรียน ผมมาติดข้างล่างหรือบุ นี่ไม่มีตัวแลนเลยครับ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว อุ้ยขาดทีปะ ขาดครับ ใช่ละ พูดเหรอไม่ยังแรงของป้าเฉมเลยปะ ขาดครับตัวนี้ หลุด แรงของป้าเฉมมันนึง อ๋อเขาเป็นหยัง บวง มีไรบวงไหมครับ เช็คข้างนี้ก่อน ห้องนี้เดี๋ยว ห้องนี้พ่อติงครับห้องนี้พ่อติงเอา แล้วผมก็อนุญาตไปไล่บ่วงไม้นะครับเพราะว่า บางตัวต่ำก็มีบางตัวหลุดก็มีครับ เอาเป็นยังครับเดี๋ยว จะพยายามต้องผลต่อ นี่ก็รถพี่น้องเอ้ย ตอบนี้ได้ก็รถว่ะ รถแดงเลยพี่น้อง ผมใส่หนีสองอันเด้คนอันหนึ่ง เอาเป็นยังครับ เดี๋ยวใส่ไว้ไหมครับเออสองพยายามอีกรอบหนึ่ง ยางกันต่อครับพี่น้อง ซ้ำต่อกันนะมึงนี่ไหม โอ้ มันล่มพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตยามบ่วงนะครับ บ่แล่นเลยครับบ่วงนี้ อุ๊ย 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 หลบ บ่วงหนึ่งก็บ่แล่นครับ อันนี้หลุด ว้า คือหลุดได้ปะ โอเคครับ เดี๋ยวผมใส่บ่วงก่อนครับ พี่น้อง สรุปผลงานครับ คืนนี้ได้ห้าตัวครับ ห้าตัว ตัวหนึ่งบ่ปลดเอาครับ ตัวน้อย ผมมาสิปล่อยมัน ผมย้านมันกัดครับ เดี๋ยวรอมื้ออื่นเช้าก่อน จั่งค่อยสิไปปล่อย จั่งใดกะมื้ออื่นเช้าเขามายามนำกันอีกทีหนึ่งครับพี่น้อง มันมีโตเหลือบ่ โอเคครับ อุ้ย อุ้ย หลุด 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 อุ้ย เอานี่ครับ สี่ตัว สวยๆ เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน สวัสดีครับผม พาพี่น้องไปยามบ่วงครับ ใส่ไว้เมื่อคืนเนี่ย มายามเนี่ยเราไปสี่ห้าโตแล้วครับ รอบสองมันสิเหลือให้ใส่ มันสิเหลือติดบ่วงบ่ครับ เพราะเมื่อคืนมันเหลือติดอยู่จุดเดียว สามสี่ตัว แต่ว่าจุดทางพุ้นน่ะบ่ติด แค่ตำหลุดซื่อๆ ครับ ผมเลยใส่ห่างใส่ไปคือเก่า อันนี้มีตัวบ่พี่น้อง อ๋อ อันนี้บ่ตำเลยว่ะ อันนี้ไม่ตำ บ่ชนบ่หยังเลย เอานี่เอา ลักเอียงสิ บ่เข้าเลยครับ หมดเลยครับตรงนี้ สามตัวเกลี้ยงตับเลย นี่บ่ติด นี่ก็บ่ดีดครับ อ๋อ ยามไปก่อนครับ เดี๋ยวไปกลับมาเก็บทีเดียวเลย สามตัวอยู่นี่เกลี้ยงตับเลย เอา ติดแล้วเว้ย ติดดูครับ ติดดู เล่นหนึ่ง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 อยู่นี่ รออีกหนึ่งครับ อ๋อ หัวบอมมาเดี๋ยว เอาไปนู้นครับ เอากลับมาเก็บไหม นี่ไม่ติด นี่บ่ติดครับ อุ้ย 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 ไปต่อครับผม มีอย่างมันต่อ ฟังนี่บ่เอาเลยครับบ่แล่นเลยบ่ มันลงฟังหนองบดบ่ มันนี่ดีดอยู่ครับดีดแต่บ่ติด มันจะติดอันไหน อุ้ย ฟังคุณครับปะนี่ ครับไม้คางหนองคางหยังครับ นี่เป็น หน้าเพิ่นครับแต่ว่าบัวขึ้นเต็มเลย เสื้อบางนะใส่ตรงใส่ตอนอยู่นี่นะครับน้ำไหลลง มาลุ้นกันทีครับตรงนี้มันจะเข้าไหม หลักสั้นๆพี่น้อง เอา เรียบร้อยครับ มันเด้งที่ นี่ มีตัวอยู่ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปลดนะครับวันนี้ ปลดยากๆพี่น้อง แต่คนนี้พี่น้องอีกบ่นี่กล้องกระตังบ่ได้เอา กล่องสั่นยังไงนะครับ ห่วยมือผม โอ้ยอันตรายครับเดี๋ยวผมปลดกันดีครับวันนี้ ยามเรียบร้อยแล้วครับ ตอนสองก็ได้อีกนิดน้อยครับผมเดี๋ยวไปสรุปยอดกันอยู่ในบ้านเลยครับผม เพราะว่ามันขึ้นก็ได้ไปเนี่ย นะครับไปสรุปยอดในบ้านนะครับเนาะ ปลดเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับสภาพตรงไหนตรงหน้า ท่านในบ้านอยู่ครับมันหยาบายแห้งครับ เพิ่นจะเอาไว้เลี้ยงลามกล้วยจะบุ คุณครับไม้หนึ่งอยู่คุณ พอเดี๋ยวเขาไปใส่ไม้คุณครับเพราะว่าตรงคุณมีหนูผูกใหญ่ โอเคครับเราไปสรุปยอดกัน สรุปผลงานครับพี่น้อง ได้หนู6-7ตัวอยู่ครับ ปล่อยตัวหนึ่งครับนี่ตัวเย็นตัวหนึ่ง นั่นเด็กกะมันหมานนะครับวันนี้พอได้กินนะครับผม หากินทินสารคามครับ ขอบคุณครับทุกการติดตามรับชม อีสานพรานสปอร์ตครับเบิ่มหนะวัง ขอบคุณครับผม ขอบคุณหลายๆครับ